นี่คือผลงานวันนี้ค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าตัดยอดมอนสเตอร่าไจแอนท์นะคะ มาชำได้สามกระถางค่ะเพื่อนๆ มาลุ้นใบด่างกันนะคะ เพราะว่าเมล็ดที่ซื้อมาเนี่ยเป็นเมล็ดของ มอนสเตอร่า ไจแอนท์ด่างนะคะเพื่อนๆ ไปติดตามชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าจะตัด ยอดของมอนสเตอร่าไจแอนท์ไปชำนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นการตัดครั้งแรกนะคะ เพราะว่าแม่ดอลล่าสังเกตว่า โคนต้นของมอนสเตอร่าไจแอนท์บางต้นเนี่ยมีรากอากาศเกิดขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือมอนสเตอร่าไจแอนท์เข่งนี้มีทั้งหมด ห้าต้นนะคะเพื่อนๆ ฟอร์มกำลังสวยค่ะ เสียดายหรือไม่ที่จะต้องตัดยอดของเขาเอาไปชำไม่เสียดายค่ะ เราปลูกเองนะคะ เราจะทำอะไรกับเขาก็ได้ <laughs> นะคะ เป็นการขยายพันธุ์ต่อไปก็ลองก่อนหนึ่งกิ่งนะคะ หนึ่งยอดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละยอดนี้มีรากอากาศขึ้นมา พร้อมๆ พร้อมๆกันเลยนะคะ แม่ดอลล่าจะเกิดภาวะอาการหายใจสั้นๆ แล้วก็ ไม่อิ่มนะคะ เป็นอาการลองโควิดค่ะ เพิ่งหายจากการกักตัวรักษาโควิดมานะคะ เพื่อนๆ ต้องขออภัยบางคลิปนี่ คอกๆแคกๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาตัด ยอดของ มอนสเตอร่าไจแอนท์กันเลยค่ะ ก่อนที่แม่ดอลล่าจะไปตัดกิ่งตัดยอดของมอนสเตอร่าไจแอนท์ มาชำก็เดี๋ยวเรามาเตรียมดินชำกันเลยค่ะ ก็จะมีดินหมักใบไม้นะคะ ผสมกับดินปลูกแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ใช้สูตร การปลูกไม้ใบเลยค่ะเพื่อนๆ รองก้นกระถางด้วยฝักแคนะคะ <laughs> ฝักแคที่กำลังเน่าเปื่อยผุพังนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้ก็ใช้ได้ค่ะ การระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวคลุกเคล้า ดินให้เข้ากันกับปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็เอายอดของมอนสเตอร่าไจแอนท์ที่เราตัดมามาชำเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อุปกรณ์ที่จะตัด ยอดมอนสเตอร่าไจแอนท์ก็ใช้มีดทำครัวนี่แหละค่ะ ก่อนตัดแม่ดอลล่าก็จะพ่น แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดมีดก่อนนะคะ แม่ดอลล่าก็จะตัดใต้ข้อนะคะ ใต้ใต้รากอากาศนี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวตัดเลยจ้า ฉึบเดียวเลยนะคะเพื่อน โอ้ เขามีรากที่หยั่งลงดินแล้วค่ะ แล้วทำยังไงดีจ๊ะ งานเข้าแล้วค่ะเพื่อน งานเข้าแล้วเขามีรากที่หยั่งลงดินด้วย จะทำเช่นไร เดี๋ยวแม่ดอลล่าดึงออกมานะคะ ทดลองดูนะคะเพื่อนๆว่ามอนสเตอร่าไจแอนท์เนี่ยเขาจะแข็งแรงขนาดไหนนะคะ รอยแผลที่แม่ดอลล่าตัดยอดแม่ดอลล่าจะไม่ป้ายอะไรเลยนะคะ ก็ให้เขาอยู่อย่างนี้เลยค่ะนะคะ ส่วน ตัวยอดของแม่ดอลล่าเนี่ยได้หนึ่งยอดแล้วก็ ได้หนึ่งข้อตานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชำกันเลยค่ะ ได้ยอดนะคะ ตัดยอดของมอนสเตอร่าไจแอนท์มาได้แล้วจ้า นี่เลยหนึ่งยอดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้อีกหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อตาใต้ใต้ยอดตัวนี้นะคะ ตอนแรกคือตัด ตัดอันนี้ก่อนแล้วทีนี้มันมีรากอากาศอย่างเอ้ยรากที่หยั่งลงดินนะคะ มันดึงไม่ได้แม่ดอลล่าก็เลยตัดสูงขึ้นมา แล้วก็ยังมีรากที่หยั่งลงดินอีกนะคะ ก็เลยตัดนะคะ ตัดรากของเขา แล้วก็ยอดนี้ได้รากอากาศมาด้วยนะคะ ส่วนข้อนี้ก็ต้องตัดรากที่หยั่งลงดินออก แล้วก็ให้เขาติดราก เล็กๆนี้มาด้วยนะคะ เพื่อนๆลองดูค่ะเพื่อนๆค่ะว่า จะชำแล้วเขาจะโตหรือไม่นะคะ จะง่ายเหมือนพลูด่างหรือไม่นะคะ แล้วก็ไม่ป้ายน้ำยาอะไรทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือ ต้นเล็กๆที่ที่เบียด อ่าต้นอื่นขึ้นมาไม่ได้เขาก็เลยต้นเล็กแต่ว่ามีรากอากาศแม่ดอลล่าก็ตัดมาชำอีกหนึ่งยอดนะคะ เดี๋ยวชำกันเลยค่ะ การชำต้นไม้นี่ไม่ยากเลยนะคะ ยากตรงการตั้งกล้องถ่ายคลิปนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ เอามาชำกันเลย เอากระถางใหญ่ก่อนนะคะ ขุดหลุมลงไป อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็วางอย่างนี้ค่ะ คือต้นเขาไม่ให้โอนเอ็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วก็กดนะคะ กดรอบๆนะคะ นี่ค่ะ แน่นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาให้ชัวร์ให้แน่นเลยค่ะ อย่างนี้เลย ไม่โยกแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็เติมดินนะคะ ลงไปเพิ่มอีกนิดนึง เผื่อดินยุบนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ อาจจะหา หาไม้นะคะ มาช่วยพยุงต้นเขาไว้ก่อนก็ได้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ก็จะได้ต้นมอนสเตอร่าไจแอนท์ ต้นใหม่อีกหนึ่งต้นนะคะ เพิ่มจำนวนนะคะ ขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม้ประเภทนี้ซื้อครั้งเดียวจบนะคะ เลี้ยงให้โตแล้วก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปค่ะ นะคะ แม่ดอลล่าก็ซื้อมา เลี้ยงครั้งแรกนะคะ เลี้ยงตั้งแต่เมล็ดนะคะ จนได้ขนาดนี้ก็อายุก็ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะคะ ใช้เวลาหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าความสวยของเขาก็ สมสมกับการรอคอยนะคะเพื่อนๆ ควรค่าแก่การรอคอยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้แม่ดอลล่าก็จะไปวางไว้ในที่ร่ม ช่วงนี้ก็ จะจะไม่ให้น้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะดินเขาชื้นอยู่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวแม่ดอลล่าชำต้นเล็กๆต่อนะคะ ใส่กระถางเล็กค่ะ ชำต้นเล็กๆต่อค่ะ ใส่กระถางเล็กนะคะ ต้นนี้เลยจ้า <coughs> เนี่ยเขามีตุ่มรากขึ้นด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีรากอากาศนะคะ ยังไงก็รอดนะคะแม่ดอลล่าว่า มันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร ต้นไม้มันก็อยากเอาชีวิตรอดของมันนะคะเพื่อน อุปกรณ์อะไรที่เราพอหยิบฉวยได้เราก็ หยิบฉวยมา ถ้าไม่มีก็ ทำตามธรรมชาตินี่แหละค่ะเพื่อนๆ ไม่มีปูนแดง ไม่มีตัวป้าย ไม่มีแอลกอฮอล์ก็ตัดชึบมาชำปั๊บเลยค่ะ มือเย็นๆใจเย็นๆต้นไม้ก็โตได้นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ง่ายนิดเดียว นี่เลย นะคะ ดินก็ดีดีนะคะ รับรองโตสวยแน่นอนค่ะ ก็วันนี้แม่นาล่าก็พาเพื่อนๆ ตัดยอด มอนสเตอร่าไจแอนท์มาชำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งหนึ่งกระถางนะคะ ข้อตาที่ ที่ตัดออกมาจากยอดยอดนี้นะคะ ไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าต้นนี้ ตอนซื้อเมล็ดพันธุ์ผ่านเพจนะคะ เพจรับประกันเลยค่ะว่า จะเป็นมอนสเตอร่าไจแอนท์ด่างค่ะเพื่อนๆ โอ้มันจะด่างใบไหนแม่ดอลล่า รู้เอ่อรับรู้ได้ว่า คงไม่เจอเซอร์ไพรส์หรือว่าอาจจะเจอก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงไปเรื่อยๆ เขาอาจจะด่างใบที่ สิบ ใบที่ยี่สิบ หรือไม่ด่างเลยก็เลี้ยงไปค่ะ เพราะว่าเขาก็สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศสุดหรูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนยอดที่เหลือก็จะค่อยๆทยอยตัดออกมาชำนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวรอดู ผลงานต้นที่ชำครั้งแรกก่อนว่า work หรือไม่นะคะ ก็ให้เขาสวยๆกับไม้ใบตรงนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ มาชมไม้ใบสวยๆที่แม่ดอลล่าลงมือปลูก ครั้งแรกในชีวิตนะคะเพื่อนๆค่ะ ลงมือปลูกครั้งแรกในชีวิต ไม้ใบต่างๆเนี่ยแม่ดอลล่าใช้เวลา ปี ปีครึ่งแล้วนะคะในการดูแลนะคะ ก็จะได้ฟอร์มมาเต็มๆ ฟอร์มสวยๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ